โอ้ยสงสัยจังเลย
สงสัยอะไรอีกล่ะ
<laughs> ช่วงนี้นะคะเราอยู่ในช่วงของการค้นหาตัวตนในตัวเอง
ใช่
หลังจากที่เราได้ทราบกันแล้วว่าสี่เผ่าพันธุ์เนี่ยมีอะไรหรือว่าประเภทบุคลิกภาพน้องๆนั่นเองค่ะแต่ว่าสองอีกสองแบบที่เรายังต้องรู้วันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
จะเป็นน้องๆจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ ไปหาคำตอบกันดีกว่าครับกับใครเอ่ย
พี่นัทณัฐยาเพชรวัฒนาค่ะ ผู้ดำเนินรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย ซี ยู Radio
และก็เป็นวิทยากรแนะแนวการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาอีกด้วย ไปดูกันดีกว่าครับว่าอีกสองเผ่าพันธุ์สุดท้ายจากทั้งหมด หก เผ่าพันธุ์จะเป็นคนที่มีทัศนคติและก็มีความคิดยังไง เหมาะกับอาชีพไหนในช่วงนี้เลย
ไขคำถาม
ขานคำตอบ หก เผ่าพันธุ์
เจอยัง
เจอแล้ว
<laughs>
วันนี้นะครับจะขอเสนอภาพยนตร์ไตรภาคซึ่งเป็นภาคสุดท้ายแล้ว
โอ้โห
โอ้
หลังจากที่เราตามหานะครับเหล่าผู้กล้ากันมาถึง
ครับ
สี่ เผ่าพันธุ์ไปแล้ว วันนี้อีก
อ่ะ
สอง เผ่าพันธุ์สุดท้าย
ค่ะ
จัดมาเลยครับพี่ สอง เผ่าพันธุ์นั้นคือ
E
E
เออ
ไม่ด่าผมใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ด่าเลยค่ะมาจากคำว่า enterprising
Enterprising
yes enterprising ก็คือมีบุคลิกภาพที่กล้าคิดกล้าทำ
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วเริ่มใช่บ้างยัง
เฮ้ย เฮ้ย มันเริ่มโดนนะ
อันนี้ดูน่ากลัว
คนนี้ล้นตลอดเลยพวกนี้จะชอบมีอิทธิพลเหนือคนอื่น
ครับ โอ
แต่ไม่ใช่มาเฟียนะ
้
ค่ะ
บางคนก็ใจผิดอิทธิพลเหนือคนอื่นหรอกพวกกลุ่ม E เดินผ่าน
ครับ
บ้องบ้อง
เอ อ
ทำไมไม่โค้งตัวบ้องบ้องเอาขนมมาดิไม่ได้
<laughs>
โอ้
อันนี้คือเกเรอันธพาล
ครับ ไม่ดีไม่ดี
ค่ะ
เป็นเด็กไม่ดีนะคะต้องส่งพี่ก้าวไปจัดการอันนี้คือมีอิทธิพลเหนือคนอื่นในลักษณะ
อันนี้
ครับ
ไหน
คือเหนือมาเฟียอีก
เอออันนี้น่ากลัวมากนะส่งไปจัดการน้องเลยใครมีบุคลิกแบบนั้นโดนแน่คือ
ส่งไปจัดการ
ครับ
คำว่าเหนือคนอื่นในที่นี้หมายถึงเขาจะมีทักษะในการพูดจา
อืม
มีความสามารถในการโน้มน้าวมีความเชื่อมั่นในตนเองสูงเป็นภาพที่แบบชัดเจนเลยอะเป็นคนที่มีความมั่นชอบชักจูงผู้อื่น
ครับ อ่า ครับ ชักจูง
ชักจูงเลยสนใจเรื่องเหตุบ้านการเมือง
อย่างนี้แกนนำไหมคะเนี่ย
ครับ
เออกึ่งๆแบบนั้นนะคะแต่ว่าแกนนำในที่อย่าไปนึกแต่ภาพในเรื่องของการเมืองด้านเดียว
เออเออเออ ครับ
ค่ะ
แกนนำเช่นวันนี้จะกินข้าวที่นี่วันนี้เราจากหนังสือเล่มนี้เราจะมาติวแบบนี้กัน
ค่ะ
อ่า
เราจะต้องเลือกอาชีพนี้พวกเราจะต้องไปค่ายนี้
ครับ
คือเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่าง
ในเพื่อนจะต้องมีในกลุ่มเพื่อนต้องมีหนึ่งคนเป็นแบบเนี้ย
ๆถูกต้องมีความสามารถในการพูดจาโต้แย้งแบบมีเหตุมีผลไม่ใช่ขี้เถียงครูพูดอะไรก็เถียงเถียงทุกอย่างอันนั้นเกเรส่งพี่ก้าวไปจัดการอีกเช่นเดิมใจเย็นๆใจเย็นๆข้อต่อมากล้าคิดกล้าทำคือบางคนเนี่ยกล้าคิดแล้วก็เมาส์พี่เนี่ยทำอย่างเงี้ยเออก็ไม่ได้ดีกล้าคิดกล้าทำกล้าที่จะเออกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะมีความกล้าเสี่ยง
ครับ อืม เฮ้ย อ๋อครับครับ ครับผม อ่า ลงมือเลย ครับ อืม
กล้าเสี่ยงนี้ก็ไม่ใช่พวกผีพนันโอ้ยอันนี้กล้าแทงกล้าเล่นอันนี้ไม่ดีอีกเช่นกันต้องส่งพี่ก้าวไปจัดการ
<laughs> ไม่ดีไม่ดี เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นฝ่ายครูปกครองไหมเนี่ย
เฮ้ย
เราจัดการอย่างเดียวเลยนะคะอันนั้นคนละเรื่องคือคำว่ากล้าเสี่ยงคือถ้าเกิดว่าฉันทำกิจกรรมนี้อาจจะมีความเสี่ยงเรื่องโน้นเรื่องนี้เออกล้าชอบการผจญภัยนิดๆอ่าแต่ไม่ใช่เสี่ยงในเรื่องที่ผิดกฎหมายหรือเรื่องที่ไม่ถูกต้องทางศีลธรรมนะคะชอบการแข่งขันมีความคล่องแคล่วแล้วก็เป็นผู้นำกลุ่ม
ครับ อืม ลองดู ครับ อืม
คนที่เหมาะด้านนี้แน่นอนค่ะเป็นนักธุรกิจ
อ๋
ว่าแล้ว
เป็นทนายความเ
ครับ
ค่ะ
ป็นผู้พิพากษา
ค่ะ
พวกนี้จะต้องมีความเฉียบคม
อ่า
มีความน่าเชื่อถืออยู่ในตัวค่อนข้างจะสูง
ครับ
จริงๆมีอีกหลายอาชีพนะคะ แต่ว่าอาชีพหลักๆที่เป็นเทรนด์เดี๋ยวเวลาไม่พอไปกลุ่มที่ หก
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 กลุ่ม
กลุ่มสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายแล้ว
อ่ากลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่ม C
กลุ่ม C
อ่ากลุ่ม C คือ conventional
conventional
conventional yes baby กลุ่มบุคลิกภาพแบบนี้
yep หันไปมองหน้ากันแล้วเอ๊ะ
baby กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มนี้ยึดมั่นในกฎระเบียบ
อ๋อ
หญิงเป๊ะค่ะ
โอ้ย
อ่าหันหน้ามาหญิงเป๊ะมาก
อันนี้เป็นคุณครูหรือเปล่าต้องแบบ
โอ้ยมันเป๊ะยิ่งกว่าครูคือ
ค่ะ
โห
ครูเนี่ยหนักไปทางโซเชียล
ครับ
คือจะชอบสอนชอบอะไรแบบนั้น แต่ถ้าเป๊ะเนี่ยจะถึงครูระเบียบครูปกครองใช่ไหมแต่อาชีพที่เหมาะกว่านั้นมีค่ะ
อืม ใช่ครับ
ผู้ที่ชอบตัวเลข
อ๋อ
ชอบงานเอกสาร คือเห็นเอกสารมาเป็นปึ้งเนี่ยชิลมาก
นักบัญชี
เออ
อ่าเริ่มเริ่มมีเขาแล้ว ตัวเลขมาแล้ว
ครับ
เจ้าระเบียบ
ค่ะ
ละเอียดถี่ถ้วน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนคนที่บ้านผมเลย
คุ้นแล้วใช่ไหม
คุณแม่ผมเลย
คุ้นแล้วใช่ไหมเขาจะไม่ชอบทักษะทางด้านร่างกายหมายถึงไม่ชอบเล่นกีฬาหรือทำงานอะไรที่แบบต้องใช้แรงกายแบบเออเอออ่ะพวกนี้จะไม่ชอบบางทีก็แบบชวนไปเล่นกีฬากลางแจ้งกันก็แบบเงียบๆอ่ะ
ครับ เออ ครับ อืม
ไม่ค่อยสุงสิง
เดี๋ยวนั่งเฝ้าของให้
เออจะเป็น
อ๋
ใช่ไหม
character นี้ไม่ชอบสุงสิงกับคนมากมายนะ
อ
พวกนี้ข้อเสียคือจะขาดความคิดริเริ่ม
อืม
ค่ะ
คือเขาจะไม่ใช่สไตล์แบบ artist ที่สร้างสรรค์ ถ้ามี pattern อะไรที่ทำแล้วดีแล้วเขาทำเลย
ชอบอยู่กับอะไรเดิมๆใช่ไหมครับ
เออตามนั้นนะทำได้แบบเดิมเนี่ยชาติหนึ่งก็ทำได้มีความ
อืม
เออ
สุข แต่พัฒนาให้เร็วขึ้นดีขึ้นนะคะ
ครับ
เราก็อาจจะขาดจินตนาการในเรื่องของแบบโลกสวย
ค่ะ
อา
มโนแบบอะไรที่เป็นศิลปินอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะคะ
ครับ
แต่ข้อดีคือจริงจังอดทน แล้วรับผิดชอบสูงมาก
โอ
เออ
เห้มาะเหมาะบัญชีถูกต้องเลยการเงิน
ค่ะ
ครับ
การ
อ๋อ
อะไร
ธนาคาร
ค่ะ
ที่ต้องการการรอบคอบมากๆใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง นักสารสนเทศที่วันๆอยู่กับข้อมูลถึงจะไม่ใช่เอกสารนะ แต่ข้อมูลในระบบคอมพิวเตอร์
เออ
มันมากมายมหาศาลพวกนี้จะมีความระเบียบจัดการทุกอย่างได้เป๊ะเป็นหญิงเป๊ะมากๆเลยนะคะ
ครับ
นี่คือ หก กลุ่ม
หกเผ่าพันธุ์
หก เผ่าพันธุ์ที่เรานำมาฝากน้องๆ แต่เดี๋ยวเวลาจะหมดข้อสำคัญน้องๆค่ะ
ครับ
ไม่มีใครเกิดมามีตัวอักษรเดียวติดตัว
ค่ะ
เออ
เช่นตัว A พี่เป็น artist ทุกอย่างก็แบบ artist ไปหมดไม่ใช่
ครับ
พี่ก้าวจะเป็นแบบโซเชียลซะทุกอย่างมันก็ไม่ใช่
อืม
พี่พรีนจะแบบ enterprising ไปซะทุกเรื่องมันก็ไม่ใช่
ค่ะ
เวลาที่เราไปทำแบบทดสอบของจอห์นแอลฮอลแลนด์ตามห้องแนะแนวหรือว่าตามแบบทดสอบทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เราจะพบเลยว่าค่าทั้ง หก ตัวเนี่ยมีในทุกๆคน
ครับ
คือคนหนึ่งคนเป็นนักนิเทศ
อืม
แต่เป็นนักนิเทศศาสตร์ที่มีความละเอียดรอบคอบก็ได้ พวก
ค่ะ
อืม
นี้มักจะทำงานทางสายพวกนิเทศศาสตร์สายเศรษฐกิจ
อ๋อ
นึกออกไหมเป็นคนจัดรายการเศรษฐกิจ
ครับครับ
เพราะว่าชอบเรื่องทางนี้มันจะคลิกกันได้เร็ว
ค่ะ
อืม
ส่วนกลุ่มไหนไอะอย่างคนที่ชอบความมีความเป็นผู้นำ
ครับ
มีทักษะในการโน้มน้าวใจ อาจจะเป็นนิเทศศาสตร์ในเชิงเป็นวิทยากร
ค่ะ
ให้ความรู้ทำข้อมูลข่าวสารก็ได้
ครับ
อืม
คือไม่ใช่เป็น artist แบบวาดรูปแต่ว่ามันเป็นสายที่มีความจริงจัง
อืม ครับ
หรือว่าจะเป็นกลุ่มที่มีบุคลิกภาพแบบปัญญา ก็อาจจะทำนิเทศศาสตร์สายวิชาการก็ได้
ค่ะ
คือมันจะต้องมีตัวนำค่ะน้องๆ แล้วก็มีตัวตาม เช่นถ้า S นำก็คือมีบุคลิกภาพการเข้าสังคมสูงมาก
ครับ
ค่ะ
เขาอาจจะชอบทำงานที่พบปะผู้คนเยอะๆ
ค่ะ
อืม
ให้เขาไปทำงานบัญชีมีปัญหาแน่นอน
อืม
เออ
เพราะว่า
จริงๆคล้าย
เพราะเขาไม่ได้เจอใครไม่ได้พูดไง
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้คนกลุ่มนี้จะอึดอัดมากที่เป็นวัน
อ๋อ
ฉันอยู่แต่เอกสาร ฉันอยู่แต่ตัวเลข
ครับ
ค่า S ของเขาสูงมากดังนั้นแล้วค่าตัวอื่นถ้ามันตามมาก็เอามาเป็นพระรอง
อืม
คนหนึ่งคนผสมด้วยตัวอักษรทั้งหกตัวเนี่ยหลากหลายกันได้ แต่ต้องมีตัวหลักแล้วตัวหลักจะเป็นเหมือนผู้นำที่จะนำทางชีวิตเรา
ครับผม อืม
ส่วนตัวอื่นเอามาผสมผสมกัน นี่คือเหตุผลที่ว่าคนเลยไม่ได้มีแค่หกกลุ่มไง
ค่ะมีความหลากหลาย
เอาเข้าจริง
เขาเอามาไขว้กันไม่ได้ไม่รู้เท่าไรไป
ถูกต้อง หมอบางคนเป็นศิลปิน หมอโอ๊คเป็น
ใช่
อ่
ศิลปิน
ร้องเพลงด้วย
า
หมอกล้อง
ผ่าตัดด้วย
หมอกล้องก็ศิลปิน เ
อืม
ค่ะใช่
ห็นไหมเพราะว่าเขาก็มีความเป็นศิลปินอยู่ในความเป็นการคิดเชิงปัญญาของเขาด้วย
ค่ะ
ดังนั้นน้องๆต้องผสมให้ดีแต่ต้องรู้ว่าอะไรเป็นตัวนำไม่อย่างนั้นการเลือกคณะการจัดอันดับการหาอาชีพมันจะเพี้ยนมากเลย
ครับผม
ทำให้พี่พีนนะคะนึกถึงกรุ๊ปเลือดของเรา
อ่า
สมมุติเรามี O เป็นตัวนำแต่เราจะมี
อ่า
A ซ่อนอยู่หรือมี B ซ่อนอยู่นะคะเรา
อ่า
เออ
ก็ต้องตรวจภายในภายในจิตใจของเรานะคะว่านอกจากกรุ๊ปเลือดแล้วเนี่ยน้องๆมีความถนัดหรือว่ามีบุคลิกภาพที่เหมาะสมกับไปทางไหนเพื่อที่จะหาตัวหลักจุดยืนแล้วก็นำไปสู่อาชีพในอนาคตอย่างที่พี่นัทบอกนั่นเอง
อืม อืม ถูก ใช
ใช่ค่รับ
ค่ะ
บางคนนะกรุ๊ปเลือดเขาทำนายนิสัยแต่บางทีเราก็นิสัยเหมือนกรุ๊ป
น้อง ครับ
O
เออ
เหมือนกรุ๊ป
นั่นน่ะดิ
เอ บี
มันก็ เอ๊ะ ไม่ใช่กรุ๊ปเลือดเรา แต่ทำไมเราเหมือนเขาล่ะ
เอ่อ ก็นี่ไง คือลักษณะทางกายภาพมันไม่ได้เป็นสิ่งเดียวของชีวิตมันต้องมีบริบทอื่นๆเข้ามาผสมในความเป็นกายภาพของเราด้วยค่ะ
ครับ อา ลองดูนะครับน้องๆว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในตัวอักษรตัวไหน อะไรเป็นผู้นำ อะไรเป็นผู้ตาม สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ขอขอบคุณพี่นัทมากๆครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
แล้วกลับมาเปิดโลกกว้างสร้างความสุขแล้วก็เปิดอนาคตกับพวกเราในรายการเปิดประตูสู่มหาวิทยาลัย Teen Style on ที วี ได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาสี่ทุ่มเป็นต้นไปทาง MCOT Family สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าตอนนี้หดหู่แสดงว่าอยู่กับอดีต แต่ถ้าตอนนี้กังวล แสดงว่าอยู่กับอนาคต ความสุขคือการอยู่กับปัจจุบันและทำมันให้ดีที่สุด
ก็ฉันให้เธอสอบติด เข้าสู่ชีวิตมหาวิทยาลัย ฉันให้เธอสอบผ่านฝ่าด่านชีวิตนี้ไปให้ได้ ฉันให้เรียนจบจบ ให้มีคนคบและมีคนรักใคร ฉันให้มีงานทำดีๆ จะฉันเธออยู่ตรงนี้ ตลอดไป